สถานการณ์ในทีมแมนยูตอนนี้ดูจะย่ำแย่ลงเรื่อยๆครับเมื่อล่าสุดความวุ่นวายก็ลามไปถึงการพังจอทีวีในห้องแต่งตัวกันแล้ว The Athletic สื่อชั้นนำของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าอโมริมกุนซือปีศาจแดงได้ทุบจอทีวีในห้องแต่งตัวหลังจากพ่ายต่อไบรตันไป 3-1 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังยอมรับช่วงหลังจบเกมวันนี้อาจจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูหลังจากพี่แกพาทีมแพ้ไปแล้ว 7 นัดจาก 15 เกมที่คุมทีมแต่อะไรกันแน่ที่ทำให้พี่เจ๋งของเราถึงกับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ต้องพังทีวีวันนี้ขอบสนามจะมาเล่าให้ฟังครับในการแถลงข่าวหลังเกมอโมริมได้แสดงความไม่พอใจในการขาดวินัยในการยืนตำแหน่งของลูกทีมโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมเขาบอกว่าแนวทางการช่วยเหลือของผมนั่นคือการกำหนดให้นักเตะทราบว่าเราต้องเล่นอย่างไรซึ่งมันก็ยากมากเมื่อไม่มีการซ้อมที่จริงจังผมรู้สึกแบบนั้นในช่วงท้ายเกมทุกคนเปลี่ยนตำแหน่งกันมั่วไปหมดและมันเป็นสิ่งที่ผมจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีกสื่ออย่าง The Atlantic ได้วิเคราะห์สิ่งที่เห็นมาจากแมนยูในช่วง 22 นาทีสุดท้ายรวมไปถึง 8 นาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นคือความกล้ากล้ากูกลัวในการ pressing แดนบนโดยมันเป็นปกติของทีมที่สกอร์ตามหลังแหละครับได้เล่นต่อหน้าแฟนๆในบ้านตัวเองมันจะต้องรู้สึกกดดันแต่ทว่าการเล่นของแมนยูวันนั้นดูจะชวนปวดหัวมากกว่าวันที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ตามหลัง 2-3 ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายซะอีกยกตัวอย่างช่วงท้ายเกมครับการนาโชทิ้งตำแหน่งตัวทำเกมหลังกองหน้าซึ่งปกติจะต้องเชื่อมกับเพื่อนโดยเขาเลือกวิ่งจะไปยืนใกล้ๆตำแหน่งกองหน้าเฉยเลยคล้ายๆกับการเล่น false nine ซะงั้นทั้งที่แท็กติกไม่น่าจะเป็นแบบนั้นส่วนจังหวะแข้งไบรตันส่งบอลคืนหลังให้ผู้รักษาประตูครับสื่อก็บอกว่าแมนยูควรไล่ press ด้วยผู้เล่น 5 คนคือวิงแบ็ก2กลางรุกและกองหน้าแต่ดาโลที่ยืนเป็นวิงแบ็กกลับยืนไปหุบเข้าในตรงกลางไม่ยอม press นอกจากนี้บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับยังแสดงอาการไม่พอใจจังหวะที่โอนาน่าเตะบอลยาวไปทางปีกขวาทั้งที่ทางซ้ายก็มีกานาโชมีดาโลและก็มีฮอยลุนรออยู่นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าลูกทีมแมนยูกำลังสับสนระหว่างการเล่นตามแท็กติกของอโมริมกับเล่นตามสัญชาตญาณของตัวเองซึ่งกุนซือรายนี้ครับยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ลดมาตรฐานในการเล่นแบบของเขาแม้ว่าแมนยูตอนนี้จะต้องแลกด้วยผลการแข่งขันที่สุดแย่ก็ตามโดยอโมริมครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผม คือทำไมอ่ะผมแค่อยากช่วยนักเตะของผมผมไม่ได้ส่งกองหน้า2คนลงสนามเพราะว่าถ้าผมทำแบบนั้นมันจะยิ่งยากขึ้นเพราะฝั่งตรงข้ามดูจะจับแนวทางเราได้แล้วเห็นได้ชัดนะครับว่ายังมีอะไรต้องแก้ไขอีกมากก่อนที่ปรัชญาการเล่นของอโมริมจะฝังรากลึกฝังลงในหัวสมองของแมนยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้แมนยูภายใต้การคุมทีมของอโมริมดูจะไร้ทิศทางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่ตามหลังนักเตะแต่ละคนต่างคนต่างเล่นแม่งไม่มีระเบียบแบบแผนส้นตีนอะไรสถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงไปอีกครับเมื่อทีมพยายามจะเร่งเกมในช่วงทดเวลาบรูโน่พยายามถอยลงเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวขวาเพื่อช่วยออกเกมและเพื่อให้เดลิกเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อเล่นลูกกลางอากาศแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเข้าใจแผนการเล่นนี้จริงๆเดลิกเองก็ดูงงๆไม่รู้ว่าตัวเองต้องควรทำอะไร ความพยายามสุดท้ายของทีมจบลงด้วยความวุ่นวายเมื่อแม็กไกววิ่งไปขึ้นหน้าแต่กลับยืนไปขวางช่องทางการจ่ายบอลของอามัดในขณะที่กองหน้าทั้งหมดก็ยังคงเบียดกันอยู่ในพื้นที่แคบๆทำให้ไบรตันสามารถป้องกันได้อย่างสบายตีนสิ่งที่เห็นได้ชัดคือความขัดแย้งระหว่างแนวทางการเล่นที่อโมริมต้องการกับสัญชาตญาณของนักเตะที่เคยชินกับการเล่นแบบเก่าตอนนี้คำถามสำคัญก็คือนักเตะแมนยูจะสามารถปรับตัวเข้ากับระบบของอโมริมได้เร็วแค่ไหนหรือว่าความอดทนของบอร์ดบริหารจะหมดลงเสียก่อนเพราะดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้จะเป็นบททดสอบที่ยากลำบากสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับแมนยูแน่ๆครับ